ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงชะตา ราศีมีนสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของชาวราศีมีน ถือว่าดวงชะตา ของท่านนั้นกลับมาดีหลายสิ่งหลายอย่าง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่ มีอิทธิพลต่อดวงชะตายิ่งนัก สำหรับดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม ถือว่ามีดวงที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนการเปลี่ยนแปลง 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป ถือว่าเกณฑ์ที่ดีแบบเดิม ซ้ำๆอยู่เป็นประจำ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระตุ้น เข้ามาทำให้รู้สึกมีพลัง พิเศษเกิดขึ้น ตัวท่านก็ต้องยอมรับ ต้องยอมทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง บางสิ่งบางอย่างท่านต้องสูญเสียไปบ้าง ก็ถือว่าในเดือนพฤษภาคม จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง แท้จริงสำหรับท่าน และต่อจากนี้มีโอกาสมีสิ่งที่ท่านนั้นต้องแยก บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ท่านจะตัดสินใจอะไรก็ขอถึงตัวเองเป็นหลัก คำพูดคำจา ผิดทางบางอย่าง ถือว่าเป็นหลัก เป็นที่พึ่งของตน ถือว่าดีที่สุด และในเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีมีน มีโอกาสที่ท่านจะเข้ามามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติ หรือการติดต่อบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีบางช่วงเวลา มีการเดินทางสัญจร และในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่าง จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็จะมีบางอย่างบางสิ่งที่ทำให้ตัวต้องหงุดหงิด ร่วมงานกับคนที่ไม่ถูกชะตา หรือไม่ถูกกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม แต่ช่วงเวลาไม่นาน เป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ให้ระมัดระวังความคิดความอ่าน คำพูด มีโอกาสมีเกณฑ์ที่คำพูด หรือความคิดความอ่านจะทำให้เกิดปัญหาได้ ต้องระมัดระวังการทำงานร่วมกับคนที่ไม่ถูกกัน ไม่ถูกชะตากัน มีโอกาสจะกระทบกระทั่ง ในเดือนพฤษภาคม ราศีมีนจะวัดดวงการตัดสินใจข้างต้น เรื่องงานก็ถือว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ตัวแตกแขนงออกไป หรือแม้แต่ตัวบางอย่างในงานเสริม หรือจากงานไม่ว่าจะงานอะไรก็ดี มั่นคงเป็นเสาหลัก อาชีพเสริมอาชีพพิเศษท่าน แม้แต่ ท่านนั้นได้รับผลลัพธ์ 2 ช่องทาง อย่าทิ้งช่องทางใดช่องทางหนึ่งกับปัญหาในลักษณะนี้ สามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน ให้ระมัดระวังเรื่องการทำงานกับคนที่ไม่ถูกชะตากัน มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่ง หรืองานนั้นจะเข้ามาอย่างกระทันหัน อาชีพพิเศษท่าน ทั้งสองช่องทางนี้ ให้ท่านพิจารณาให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีมีน ท่านจะเดินทางอย่างแน่นอนค่ะ การเงินในช่วงเดือนพฤษภาคม การเงินนั้นอยู่ในช่วงที่ดวงการเงินของท่านนั้นยังดีอย่างมาก ดูเหมือนจะมีความมั่นคง แม้อาชีพอดิเรก เงินก้อน หรือแม้แต่เงินเก็บเงินฝาก ต่อจากนี้ ถือว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือแม้แต่สำหรับดวงโชคลาภจะติดไม้ติดมือนั้น ในเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่ท่านได้เงินมากกว่าเงินออก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เดือนพฤษภาคม ราศีมีน มีคำพูดสาริกาลิ้นทอง ให้ถือระมัดระวัง อ่อนไหว หากเจอ ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินของท่านมีโอกาสที่ท่านนั้นจะเสียเพราะความลุ่มหลงได้เช่นกัน ระมัดระวังคนที่หน้าตาดี คนที่พูดจามีโอกาสจะทำให้ท่านเสียทรัพย์ ท่านให้ระมัดระวัง รักอย่ารุ่มหลง แบบเกิดขึ้นได้ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพในช่วงเดือนพฤษภาคม ขอให้ท่านระมัดระวัง ท่านมีโอกาสจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ทางเดินอาหาร การทานอาหาร ระมัดระวัง จะมีอาการท้องเสีย หรือแม้แต่การเกิดอากาศอาหารเป็นพิษได้ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการกิน หรือแม้แต่ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการเดินอาหาร ให้ท่านระมัดระวังดูแลสุขภาพในจุดนี้ของท่าน ที่ผ่านมาในเดือนพฤษภาคม อาการที่เกี่ยวกับลำไส้จะมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าปกติ ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง หรือแม้แต่จะทานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านมีอาการแพ้ ขอให้ท่านระมัดระวังเลือกทานในเดือนนี้ให้ได้ ไม่ว่าสถานที่ต่างๆ ขอให้ท่านระมัดระวังให้มีโอกาสที่ท่านนั้นจะเจ็บป่วย หรือควรอุทิศบุญ อุทิศกุศล อีกไม่นานจะทำให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เดือนพฤษภาคมนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ค่ะ ก็จบลงไปในเดือนพฤษภาคม ของราศีมีน หากท่านว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงของท่านนั้นได้ถูกเปิด ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่าน ประสบพบเจอแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ